การ์ตูนขาประจำของคุณขวดฮะ นี่ฮะ มีกำแพงคำว่ากฎหมายอยู่นะแล้วก็
มีเด็ก
รอดกฎหมาย
มี
มีเด็กใส่แว่นนะ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากไอตัวกำแพงกฎหมายเนี่ยนะแล้วก็ข้างบนแคปชั่นว่ามีช่อง
รอดกฎหมาย
อ๋อ
มีช่องโหว่
ช่องโหว่
เออ
อ๋อนี่นี่เหมือนให้เล่นคำนะฮะ
นี่ฮะ ก็เหมือนกับลักษณะว่าคดีนี้เนี่ย ผู้เสียหายเอ้ผู้ผู้ผู้ต้องหาจำเลยเนี่ยพยายามอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายเนี่ยลอดออกมาจากคุกไง
อ๋อก็เลย อ๋อ อ๋อนั่นกำแพงนะครับ
กำแพงนี่นะข้างหลังก็มีภาพอุบัติเหตุเนี่ยฮะ
อ๋อ
เออนี่คุณขวดปกติไม่ไม่ค่อยเขียนประเด็นสังคมเท่าไหร่นะ
โอ้โห มันคือมันค่อนละค่อนข้างร้อนแรงในสังคมมาเรื่องนี้ครับ
อืมนะครับอ้าว
มันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอะเราก็ควรจะกระทุ้งให้ผู้สูญเสียได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นไม่งั้นก็
ครับ
เป็นอิทธิพลของสื่อนะครับ ถ้าไม่มีใครถ้าไม่มีใครพูดถึงข่าวนี้ไม่มีใครทำอะไรเรื่องนี้ก็กรณีนี้คนก่อเหตุก็ชิวๆไปเรื่อย
อืม นี่แหละ
ครับ
อืมนี่แหละ
ก็ต้องต้องฝากไปถึงผู้ผู้ใจบุญฮะ
ครับอ้าว
ก็คือถ้ามีทุนทรัพย์ก็
ก็
ช่วยซื้อซื้อที่ดินหน่อยฮะ
อ้าว อ้าวเอาละเออก็ไม่แพงมากนะ
ครับ ก็ต้องต้องรีบมาเยียวยาทางเนี่ยฮะครอบครัวนะฮะ
ใช่ไง
เออที่ดินที่เมืองทองนี่ก็น่าสนใจ
ครับ
อืม
นะสามารถที่จะเก็งกำไรได้พูดตรงๆนะ
คุณ อ่าคุณคุณกบก็ควักเงินซื้อเลยห้าสิบห้าล้านบาท
คือคือจริงๆคือจริงๆก็เหมือนได้บุญได้บุญด้วยนะครับได้ช่วยช่วยเหลือเก้าครอบครัวนะครับ
ครับ อืมใช่ครับ